Hey, can I make one thing clear? If you was in the trap, brother, how were you here?
My, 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 my bitch go loco, go loco.
Muzzy, what's good?
Hated to love it, the underdogs on top.
They know me, I'm a don son, straight from the hood.
Slide on a nigga with the fofo,
เกมครับ
yeah, the fofo. Slide.
They don't know about.
โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ติดตามในช่อง Biker อีสานนะครับวันนี้เราจะมารีวิว R15 นะครับ อาร์ สิบห้า เอ็ม นะครับ ก็จะก็จะเป็นยัง ครับตอนนี้มารีวิวต่อนะครับ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยครับเจ้าของรถนะครับเมื่อเมื่อเมื่อกี้ไม่รู้ว่าอะไรครับกระเจ้าหัวเขาก็เลยหัวนำ
สวัสดีครับ
<laughs> อ่าโอเคนะครับเรามารีวิว R15 ปีสองพันยี่สิบนะครับตัวนี้เป็นลายพิเศษนะครับ มาหาเจ้าของรถเลยครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออ่า เน้นผมชื่อก้องครับอ่า <coughs> ฝากเข้าไปกดติดตามช่องก้องล่า Biker ด้วยนะครับผม อันนี้ผู้ติดตาม ยี่สิบเจ็ด คนแล้ว ขอให้ถึง สามสิบ sub ไวๆนะ อ่า วันนี้จะมารีวิวใช่ไหม
มามานี่ใช่เราจะมารีวิว R15 นะครับเป็น สีนี้มันราคาเท่าไหร่นะครับ
ราคารถใช่ไหมครับ
ครับ
ราคาอยู่ที่ผมซื้อดาวนะครับผม ราคาแสนสี่หมื่นเก้าพันครับผม
ตกไปแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับแล้ว เราจะมาดูนะครับว่าแต่งอะไรไปบ้างครับของแต่งก็ น่าจะเยอะอยู่นะครับอู้เยอะนะครับ
เยอะไม่เยอะมีนิดเดียว
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ว่าเอารถไปล้มมานะครับผมล้ม
วันนี้เป็นไรครับวันนี้เป็นไรครับ
วันนี้ก็เกมมาครับผม โดนไป ห้าร้อยครับ
หนึ่งพันครับแต่ต่อได้ห้าร้อยครับ
ใช่ครับ
เกมเกมเรื่องอะไรครับ
เอ่อท่อดังครับผม
เนี่ยครับท่อดังครับ
แนะนำเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะใส่ท่อนะครับ อย่าเลย
อย่าใส่ท่อนะครับอันตรายครับช่วงนี้ราชภัฏเอ็ดจับนะครับ
ครับ
มาดูของแต่งชิ้นแรกเลยนะครับเดี๋ยวไล่ไล่จากข้างล่างกันข้างล่าง
แล้วอธิบายก่อนเมื่อผมเอาไปล้มมาแล้วทีนี้เป็นข้างขวา
ลงมานะครับ ข้างขวา
มันพัง
ไปนิ่งข้างขวานะครับ
ใช่ เหมือนจะมีภาพอยู่เดี๋ยวจะส่งภาพให้น้อง แล้วเอาขึ้นให้ดูนะ นั่นแหละ ทีนี้ผมก็ไปเปลี่ยนชุดหน้ามาใหม่ นี่ก็เป็นครอบหน้า R R หก อาร์ หก นั่นแหละ เอามาใส่ อาร์ สิบห้า
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ได้มาอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยครับผม
เจ็ดร้อยแปดร้อยครับสติกเกอร์ต่างหากนะครับสติกเกอร์
ใช่สติกเกอร์มาต่างหาก
ซื้อศูนย์นะครับสติกเกอร์ซื้อศูนย์
ใช่ ส่วนอันนี้ก็เป็นชิวแต่งครับผม เป็นของ โอ อาร์ หก ดี ครับผม
นี่นะครับ
ใช่
ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าได้มาฟรีครับผม
ได้ฟรีนะครับ
น้องยืมน้องมาใส่ครับ
ยืมยืมมาใส่ <laughs> ยืมมาใส่ ยืมมาใส่
ของชิ้นต่อไปน่าจะเป็นแฮนด์แล้วครับผม
เรา แฮนด์นะครับ มาดูแฮนด์นะครับ
นี่เป็นแฮนด์หมอบนะครับ
นี่แฮนด์หมอบนะครับ โอ้บ่เห็นว่ะ
เปิดแฟลชเปิดแฟลช
เราจะมาเปิดแฟลชนะครับ นี่นะครับนะครับ
นี่ครับเป็นแฮนด์หมอบ
นี่นะครับ แฮนด์หมอบนะครับ
ครับผม
สองข้างเลยครับโคตรหมอบเลยครับผมขี่แล้ว
ได้มา ซื้อมาตอนนั้นราคาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทครับ รวมใส่นะ
รวมใส่นะครับ
ตัวนี้ก็เป็นของเอ่อ
ปั๊มนะครับ ล้มทลาย
อาร์ซี บี ครับผม
อาร์ ซี บี ล้มทลายมากนะครับ
ใช่ ก็อยากเห็นเวลาคล่อมรถไหมครับผม เดี๋ยวจะคล่อมให้ดู
อ่าเราเรามาคอมให้ดูนะครับ ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ ความสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบกว่าครับ
ความสูงร้อยแปดสิบกว่านะครับ
เต็มตีนนะครับสองด้าน
เต็มตีน <laughs> เต็มตีน
มันมันไม่มีใครถึงไง
เนี่ยนะครับ
ตีนเลย
ร้อยแปดสิบกว่า โอ้โห พอดีเลยครับ
ส่วนทรงยกก็จะประมาณนี้
<laughs> อันนี้เคยเป็นสายยนต์ครับ เคยเคยยกล้อแล้วครับ ตอนนี้ลาวงการแล้วนะครับ
ใช่ ลาวงการ
ใส่แฮนด์หมอบยกไม่ขึ้นครับ
สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าแปลงใส่แฮนด์หมอบแล้วแปลงใส่ยังไงนะครับ ก็มีตัวนี้ครับผม เปิดแฟลชหน่อยมีแฟลชไหม
เปิดแฟลชอีกแล้วครับ นี่นะครับ
ใช่ครับ ตรงนี้
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมแปลงเองครับทำมาเอง
ใส่แฮททอครับ
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้จบแล้วนะ
ตอนนี้อยู่หอพี่ก้องนะครับ
ไอต้องโหลดด้วยนะ มันต้องโหลดลงสองนิ้ว
ต้องโหลดหน้าสองนิ้วนะครับ
ใช่
แล้วมาดู
นี่ก็เป็นป้ายทะเบียนพับได้ครับ
ป้ายทะเบียนพับได้นะครับ
นะครับ
ปึ๊บวันนี้ตำรวจเดินมาตบเขาครับ
ตบเข้าอย่างนี้เลย ก็เรียบร้อยเกมดีครับ ชิ้นต่อไปก็มี
เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวราคาราคา
อันนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทในลาซาด้าครับ
สองร้อยห้าสิบบาท เวลาสดา
อันนี้ก็เป็นท่อ
ท่อ
อาคาโวิก
ราคาปูปิกปลายดาบนะครับ
ไฟดาบ
เป็นของแท้หรือของก๊อปครับ
ของก๊อฟครับ ดูดูนี่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
เงืองได้เงืองได้
เงินไหนราคาเท่าไหร่
ราคาอยู่ที่หนึ่งพันบาทครับผมหนึ่งบาท
พันนะครับ
หนึ่งพันบาทถ้วน
แต่บอกตำรวจไปราคาห้าร้อยนะครับ
ตำรวจไม่
<laughs> บอกตำรวจราคาห้าร้อยครับ
ตำรวจไม่ดูคลิปหรอก
ทำไมมันถูกจังล่ะสัน
เป็นของมือสองครับเป็นของมือสอง
<laughs> แล้ว
มีอะไรอีกนะ
กระจกครับ
กระจกเดิมกระจกเดิม
กระจกจากศูนย์ราคาโคตรแพงเลยครับ
แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวข้างหลังครับผม
ไฟเลี้ยวข้างหลังครับ โชว์ไฟเลี้ยวนะครับ
นี้ไฟเลี้ยวตามเงา
ตามเงานะครับ
ไฟเลี้ยวตามเงา
ถ้าเปิดแบบยังก็อาจิมามีรีเลย์มาให้นะครับ ถ้าเรา
มันเป็นรีเลย์เดิมครับ ถ้าสมมติว่าเปิด
รีเลย์เดิมถ้าเปิด
ฝั่งเดียว
ฝั่งเดียวจะกระพริบเร็วนะครับ ใครที่ขับ อาร์ สิบห้า คงจะรู้นะครับ ถ้าใส่ไฟเลี้ยวแต่ง แล้วเราจะมาทำอะไรอีก เออของแต่งของแต่ง
ของแต่งน่าจะหมดแล้วครับ
ท่อนะครับ ท่อเป็น slip-on นะครับ
เออคอคอท่อคอท่อ
เดี๋ยวเราจะเปิดแฟลชให้ดูนะครับ
คอท่อเป็นสลิปอ่ะ
ท่อเป็น slip-on ผมนี่แหละพาไปทำครับ ผมเป็นคนต้นคิดขึ้นมาด้วยครับ
ใช่ครับผม
เนี่ยครับ
หมดแล้ว
เนี่ยครับ
หมดแล้ว
เป็น slip-on ต่อกับคอท่อเดิมนะครับ
ใช่ครับ
ขึ้นมาครับเรามาฟังเสียงท่อกันนะครับ เสียงท่อกันนะครับ
ขออนุญาต
ขออนุญาตเจ้าของของหอนะครับ
ก็แบบว่าเราไม่เบิ้ลไม่เบิ้ล
เดินเบาพอเดินเบาพอ แล้วเขาด่าพ่อครับ แล้วเขาด่าพ่อครับ ตอนนี้ก็เกือบสองทุ่มแล้วครับ อันนี้อันนั้นรถผมนะครับ ไอ้ไอ้แซมมานี่
เออแล้วก็มีสเตอร์ สเตอร์
เตอร์เปลี่ยนเป็นเบอร์สี่สิบเก้านะครับ
สี่สิบเก้า
กับสิบสี่นะครับ วิ่งโคตรแรงนะครับ วันนี้ อะไร
มันหมดแล้ว
อะไร
อะไรวะ
มีอะไรหมดแล้วนะครับ ก็
เบรกเบรกเบรกเรื่องเรื่อง
ปั๊มเบรกเคยเคยใส่ของอะไรครับ
เอ่อตอนนั้นใส่ของเอ่อเบมโบ
แบมโบนะครับแบมโบราคา
ห้า เอ
ราคาเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่หกร้อยถึงเจ็ดร้อย
รู้สึกใช้แล้วรู้สึกเลยหน้าหน้าไม่ครับรถกี่เดือนแล้วครับ
ดูดูหน้าใหม่ดูหน้าใหม่ เอ่อจะเข้าห้าเดือนแล้วครับผม
วิ่งไปกี่ดูนะครับ ไปดูกัน ท่านผู้ชม แม่ศูนย์โลนะครับ
ปิ้ง เอฟ
<laughs>
ไหนวะ นี่
นี่นะครับหนึ่งหมื่นหกพัน
สี่
สี่ร้อยสิบหกโลนะครับ น้ำมันเบิดนะครับ
วันแรกเราไปไหนกัน
วันแรกไปไหนครับ
วันแรกอ่าขับรถเล่นกับน้องไบเกอร์จนถึงอ่า
เจดีย์ชัยมงคล
เป็นเรื่องคนแล้วกี่กิโลนะ
โอ้
ประมาณ
ไปกลับร้อยครับ
ไปกลับร้อยโลได้ครับผม ก็คนรวยครับผม
น้ำมันกระพริบครับ
คนรวยเกิน แล้วก็จะมีน็อตแต่งเล็กๆน้อยๆครับ
น็อตแต่งเล็กๆนะครับสามสิบห้าบาท
ตัวละยี่สิบ ตัวละยี่สิบ
ยี่สิบบ่
เออตัวละยี่สิบ
แต่ว่าถึงสามสิบห้าครับ
อันนี้ก็สามสิบห้าบาท สี่ตัวเก็บเอาเองนะครับผมใครมีบ้างจะเลขก็
โอเคนะครับ ตอนอันนี้เป็นหัวนะครับ เมื่อกี้พี่ผู้หญิงไปไหนไม่รู้นะครับ หัวรอหัวรอแล้วก็ไปนะครับ เป็นบ้า <laughs> นั่งอยู่ซื่อหัวรอ
โอ้โหบ้ารีวิวรีวิว
เราก็ดังมึง
น่าจะหมดแล้วไหม
หมดแล้วนะครับก็
ก็
อันนี้
รีวิวคนขับด้วยไหม
คันนี้เติม อันนี้คันนี้เติม
อี ยี่สิบครับผม
ยี่สิบนะครับ เดี๋ยวเฟซคนขับจะขึ้นไว้ต้นคลิปเลยนะครับ
ฝากไปด้วย ตรงนี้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 
ติ้ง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  อันนี้ดีๆซุปเปอร์ไบค์นะครับ
สำหรับใครที่อยากได้หมวกกันน็อกนะครับผม
เออเออ
ติดต่อไป
ติดต่อมาหาผมก็ได้ครับ
ที่เออติดต่อน้องไบเกอร์อีสานก็ได้ครับ
ขายเท่าไหร่ครับ ขายเท่าไหร่ครับ
สองพันบาทครับผม ซื้อมาสามพันสองร้อยบาทครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ คันนี้เติม อี ยี่สิบ อันนี้ดีซูเปอร์ไบค์ครับ
อืมสติกเกอร์
ร้านร้านพี่แจ็คครับ ขับแซด
มี
เอ็กซ์ สิบ ครับ
มีสติกเกอร์อันเดียว ทั้งคัน
ทั้งคัน
ใครที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้สติกเกอร์ ส่งมาให้น้องไบเกอร์อีสานมาให้ผมติดได้นะ
ผมจะทำสติกเกอร์กลุ่มครับ ขอขอขอ ขอบริจาคสักยี่สิบสามสิบบาทหน่อยนะครับ
สปอนเซอร์ คนละหนึ่งไม่ไม่คนละหนึ่งคนละหนึ่ง wallet
คนละหนึ่ง wallet ก็ได้ครับ
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วนะครับ
ใช่ไหมวะ
ก็ ตอนนี้ก็อยู่กับผมคือเก่าเลยครับ วันนี้เราจะมา เอ่อ จะมายังอีก
จะมาจะมารีวิวอีกวะ
<laughs> วันนี้ก็จบคลิปแล้วนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับ โคตรหนาวเลยครับ ลมแรงมากครับ ดูดูเสื้อก็รู้ครับ ลมแรงครับ ลมปลิว ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ